อ่าเดี๋ยววันนี้จะพาเบิ่งนะครับผมจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ อ่า ดันดินนะครับผมนะครับนี่เบิ่งเบิ่งความแห้งนะครับผม นะครับม้วนดินดีนะครับใบมีดตัวนี้ กระบอกใหญ่ครับกินซิสเต็ม นะครับดุดดุดน้อยๆครับม้วนครับเบิ่งครับผม อ่า ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ครับ เครื่องยนต์ขนาดอ่า สองพันเก้าร้อย ซีซีครับผมสามสูบเทอร์โบนะครับ เป็นรถขนาดกลางๆครับเป็นรถไฟกลางห้าสิบแรงครับ อ่ารุ่นนี้เหมาะนะครับผมกับเกษตรกรนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานนานะครับผมได้เบิดเลยนะครับ อ่านะครับผม เสียงม่วนครับ อ่ารถสามสูบเทอร์โบเสียงม่วนครับผม ครับเบิ้งครับดินทรายครับ ได้บักหลายเลยนะครับผม ประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันครับ อ่าน้ำมันห้าร้อยไถอยู่เบิดมือครับผม ถ้าเป็นงานดันก็จักประมาณพันหนึ่งนะครับงานดันเนี่ยแต่ว่าได้งานแน่นอนครับ บอกเลยว่าได้งานแน่นอน นะครับใส่แล้วบ่ผิดหวังครับรุ่นนี้พอดีเลย นะครับ ถ้าจะได้แบบใบมีดอ่าดันดินแบบม้วนดินดีๆนะครับผมนี่นะครับแนะนำเป็นใบมีดกินซิสเต็มครับ นะครับม้วนดินดีขนาด นะครับขนาดดินทรายยังม้วนครับผมเบิ่งอรดขนาดดุดน้อยๆนะครับยังม้วนเลย นะครับ ส่งก็เป็นตะลุมแท้ นะครับใบมีดสลักอ่ามันก็จะใหญ่นะครับผม สิบ่ค่อยหลวมนะครับนี่ กระบอกก็ใหญ่ครับ อาจจะซาไปหน่อยนึงแต่ว่าก็ ก็พอดีนะครับผมพอดีเข้ามือเลยนะครับเร็วร้ายกับปั๊มยากนะครับ กระบอกใหญ่ครับ สลักอ่าพวกสลงสลักนะครับ มีแต่อันใหญ่ๆเลยนะครับอ๋อฝนตก สลักก็ใหญ่ครับ บ่ค่อยหลวมนะครับออกมาสองปีสลักใบมีบ่หลวมเลยนะครับ ดันอย่างเดียวครับคันนี้ เบิ่งครับเบิ่งความแห้งของมันครับ ขนาดล้อร้อยมันยังไปนะครับผมรุ่นนี้ แต่ว่าถามถึงว่าแห้งทอร้อยแรงบ่บ่บ่แห้งทอร้อยแรงครับ อ่า อ่ารุ่นนี้ห้าสิบแรงนะครับผม ถ้าคนครับอ่า คนครับถ้าไปกินเหล้ามากก็สิประมาณสี่สิบนะครับเป็นเก้าสิบแรงพอดีนะครับผม <laughs> เก้าสิบแรงพอดี นะครับ อ่านะครับวอลเลนนะครับผมห้าสิบแรงกันแล้วนะครับแต่ว่าแห้ง ประหยัดน้ำมันพร้อมนะครับ ทั้งแห้งทั้งประหยัดนะครับผม ใส่แล้วบ่ผิดหวังแน่นอนครับ อาจเป็นอ่าแนวทางนะครับผมให้พี่น้องหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหานะครับก็แวะเข้ามาชมคลิปคลิปนี้ได้ครับ อ่าหลายคนอาจจะ อ่า กำลังจะได้แทรกเตอร์นะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเล่นรุ่นใดครับ อ่าผมก็ขอแนะนำจอห์นเดียร์อีกเป็นอ่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องได้อ่าศึกษานะครับผมนะครับ นะครับเพลาหลังก็ใหญ่ครับบ่หอนนะครับเพลาหลัง เป็นเพลาตรงนะครับ ลงหน้าได้ครับรุ่นนี้นะครับ อ่าหลายคนคิดคิดแต่ว่ามันจะมันจะลมนะครับจอห์นเดียร์เป็นรถที่หนักนะครับหนึ่งคือผมจะบอกเลยว่าหนัก หนักมาจากไสครับหนึ่งหนักมาจากเหล็กครับมาจากเพลามาจาก อ่าหลายๆอย่างนะครับของตัวรถนะครับ อ่า หนักจากเพลาเพลาอย่างหนึ่งแล้วเพลาใหญ่ครับ อ่าบ่มีขาดครับผมรุ่นนี้นะครับ พี่น้องอย่าไปซีเรียสมันครับเรื่องนั้น นะครับ หนึ่งแล้วมันทนทานครับ จะเอาไปเปรียบเทียบในเรื่องของน้ำหนักนะครับมันเป็นไปบ่ได้ครับผมนะครับเครื่องก็มีส่วนครับน้ำหนักก็มีส่วนนะครับ อ่าสำหรับรถแทรกเตอร์นะครับ อ่าหลายคนมองมองว่ามันหนักมันหนักนะครับ หนัก พี่น้องเคยคิดว่าว่าน้ำหนักน่ะมันมาจากไสครับ หนึ่ง มาจากอ่า ส่วนของตัวรถนะครับก็เป็นจะเป็นพวกเฟืองนะครับ อ่าเพลาหลังนะครับ เหล็กต่างๆนะครับแข็งแรงทนทานครับ นี่แหละคือข้อดีนะครับพวก สลักพวกเพลาพวกหลายๆอย่างนะครับ อ่ามันมีความใหญ่ของมันนะครับแต่ว่า หนึ่งหลักมันทนทานครับผมเชื่อว่ามันทนทาน นะครับถึงจะควรใส่กันนะครับ น้ำหนักก็บ่ได้ลื่นหลายหมู่หมู่หลายปานใดดอกนะครับผมนะครับถ้ามันถึงมันลมอีหลีครับรุ่นใดมันก็บ่อยู่ครับลมคือเก่านะครับพี่น้องอย่าไปซีเรียสนะครับ รถลมมันก็สามารถเอาขึ้นได้ครับ ถ้ารถลมนะครับรถลมสามารถเอาขึ้นได้ ให้หกหกครับผม <laughs> ให้ยางหก จะไปถามว่า อันนี้เรื่องความแห้งนะครับผมแต่จะไปเปรียบเทียบกับรถใหญ่นะครับ อ่ามันคนละอย่างครับ มันก็แห้งของมันนะครับผม มันก็แห้งของมัน นะครับ สำหรับตัวมันนั่นล่ะแต่ว่าจะไปเปรียบเทียบกับรถใหญ่เลยเป็นไปบ่ได้ครับ นะครับถ้าเปรียบเทียบในอ่าพวกตัวเลขเดียวกันนะครับ ผมก็ว่ามันเพิ่นนี่ล่ะครับกูมู นะครับ อ่าตัวเลขนี่บ่บ่ได้หมายถึงว่าจะเป็นแบบรถขนาดไซส์เดียวกันนะครับก็คือห้าสิบแรงครับพี่น้องเบิ่งห้าสิบแรง นะครับถ้าไปเปรียบเทียบกับห้าสิบแรงรุ่นอื่นนะครับผม ผมคิดว่าอันไหนก็แห้งกว่าอยู่แล้วครับ อ่าผมยอมผมผมบอกเลยว่าจอห์นเดียร์ก็แห้งกว่าอยู่แล้ว นะครับ ถ้าถ้าจะเปรียบเทียบแบบว่าเป็นตัวเลขนะเป็นเป็นตัวหาศูนย์เลยหาแล้วก็ศูนย์นะครับนี่ ผมคิดว่าเพิ่นนี่เป็นจะไหนก็ไปกว่าหมู่ครับ ความแห้งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำน้ำมันนะครับ อ่าบอกเลยว่าประหยัดครับจอห์นเดียร์ รุ่นนี้ประหยัดแห้ง นะครับรุ่นอื่นจะเป็นแบบใดผมบ่ฮู้ครับแต่ว่ารุ่นนี้ผมใส่เองนี่ผมบอกเลยว่ามันประหยัดน้ำมัน นะครับ ห้าร้อยนั่นน้ำมันห้าร้อยไถจนคานไถครับ อ่า แต่เป็นไถนาเนี่ยก็ไถใหญ่เนี่ยก็โอ้ยสบายครับ ดันดินครับแต่บักหลายเลยนี่ งานปรับหน้างานแบบ บุกเบิกหนักๆนะครับผมนี่ ดีครับมันดันได้หลายครับมันดันได้หลาย แห้งมันก็บ่ตกน้ำนะครับ อ่าหลายคนจะว่า อ่าจอห์นเดียร์นะครับ อ่ารอบมันจะช้านะครับรอบรอบรอบต่ำมันจะช้านะครับ อ่าเวลาออกตัวนะครับ ผมอันนี้ผมอ่า อ่าเป็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับคนขับมากกว่านะครับ ผมขับมันก็ออกตัวปกติเลยครับมันก็บ่ได้ว่ามันจะปื๊ดไปแบบอันนี้เลยนะครับผม อ่าผมก็ว่าปกติเด้ หรือว่าคนอื่นเขาอาจจะเวลาเขาดูดดินเขาอาจจะซักใบมีดลงกันเลิกๆแต่ที่แรกนะครับมันก็เลยเป็นไปยากบ่จักนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมผมว่ามันก็ปกตินะ การออกตัวออกหยังกับคือจังรุ่นอื่นนะครับรอบก็มาไวดีอยู่นะครับ อันนี้บอกในเรื่องของส่วนตัวนะครับแต่ว่าอ่ารอบซ่าอาจจะ อ่าการออกตัวนะครับอาจจะช้ากว่าหมู่บ่หรือจังไดนะครับแต่ว่าผมบ่ฮู้ครับแต่ว่าผมใส่นี่ ผมใส่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่ามันพอๆกันครับการออกตัวนะครับตัวทุกรุ่น ถ้าผมขับมานะครับมันมันมาแบบจะอืดแล้วก็จังไปแห้งสินะครับกับปกตินะครับ คือยังคนขับมากกว่าครับตัวนี้นะครับ นะครับครับ ครับกา ครับดีกับน้ำมันกับประหยัดครับแต่ครับไปแบบ ไปตัวถีบกับอยากเปลืองแน่น้อยนึงนะครับ ใส่มาสองปีแล้วครับบ่พอปัญหาหยังเลยนะครับพวกเรื่องซีล เรื่องอันนี้นะครับบ่ทันได้มีปัญหาหยังเลยนะครับ อ่าพวก หัวซึมนะครับยังบ่ทันมีครับ อ่า ซีลยอมรับเลยครับว่าทน นะครับทน เบิ่งครับเบิ่ง หลายส่ำใดครับ ผมไม่มาตั้งย่องรถเจ้าของนะครับ มันต้องมันต้องลองครับอ่าเองนะครับผมอ่าตัวนี้ อ่าหลายๆคนต้องลองครับเองครับ มันจึงจะหูนะครับผมว่ามันอ่าจังไดนะครับ ให้ผมเปรียบเทียบนี่ผมก็จะบ่เปรียบเทียบหรอกนะครับ <laughs> นะครับอ่ามันดีของใครของมันอยู่แล้วนะครับ อ่ามันก็จะมีข้อดีอ่าข้อดีข้อเสียของมันนะครับผมแต่ละรุ่นแตกต่างกันไปนะครับมันก็บ่ได้ดีไปซะทุกอย่างหรอกนะครับผม นะครับมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียของมันคือกันนะครับแต่ละรุ่นนะครับผม เบิ่งครับ เฮ็ดงานนี่ปรับหน้านี่บ่ผิดหวังครับ ปรับหน้าปรับหยังนะครับงานชั่วโมงนี่โอ้ดีเลยครับผู้จ้างก็ถือใจนะครับ ผู้ใส่ก็พอใจนะครับผม นะครับเป็นรถเป็นรถหน่อยเป็นรถหน่อยก็จริงครับแต่ว่าการเฮ็ดงานเนี่ยมันเหมือนรถใหญ่เลยนะครับ อ่าแต่ว่าให้คือแฮงเท่ารถใหญ่บ่นี่บ่บ่แฮงปานนั้นครับแต่ว่ามันก็เฮ็ดงานนะครับได้ของมันนะครับ มันเกินโตนะครับเอาง่ายๆคือมันเกินโตของมันนะครับหาที่แรกมันบ่น่าจะได้ส่ำนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับ ผู้ใดที่สนใจนะครับพอเป็นแนวทางก็ ลองศึกษาเอาครับคลิปนี้ นะครับ ก็มีหลายๆคลิปนะครับผมที่ อ่า ทางเป็นงานด้านงานไถนะครับ พี่น้องก็เข้ามาศึกษาเอาได้ครับผมในคลิปผมมีหลายๆคลิปอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องน้ำแน่นะครับผมนะครับ บิ๊ก เทรกเตอร์ จอห์นเดียร์นะครับผมนะครับมีหยังก็คอมเมนต์ไว้ครับนะครับเพื่อสอบถามนะครับผมนะครับ หรือว่าสนใจจะได้รถแทรกเตอร์นะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับผม อ่าเพราะว่าจะเป็นรุ่น ห้าสิบ ห้าสิบ ดี สามสิบ สามสิบหก อี นะครับจนถึงรุ่นเก้าสิบแรงหรือว่า อ่าร้อยแรงขึ้นไปนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ครับนะครับส่งรถทุกพื้นที่ครับ นะครับผม หรือว่าอยากเข้ามาในร้านนะครับมาทดลองขับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับครับฟรีครับ อ่ากินกาแฟฟรีกินน้ำฟรีนะครับผม นะครับเข้ามาเล่นได้ครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับทดลองได้ครับ มันจังได้ฮู้นะครับผมว่า อ่า มันแห้งคือผมบอกไว้ดีบ่นะครับผมก็มาลองได้เลยครับ อ่าศูนย์บริการของเรานะครับผมอยู่จังหวัดอุบลนะครับ หาเรื่องใช้แทรกเตอร์ครับค้นหาในเพจก็เห็นนะครับผมนะครับเพจอ่าเรื่องใช้แทรกเตอร์นะครับ เป็น เจ้าใหญ่นะครับแล้วก็เจ้าเดียวในจังหวัดอุบลนะครับผม นะครับ ในเรื่องอ่าในในเรื่องส่วนของอะไรนะครับผม อะไรก็หลายนะครับผมถือว่าหลายนะครับตอนนี้จอห์นเดียร์ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างที่จะเป็นกระแสนะครับผม อ่าในตอนนี้นะครับผม ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอ่าสำหรับเดือนนี้เดือนกันยานะครับผมผม อ่าของแถมผมก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับผมอ่าแถมจะนักจะเต็มครับ จองในเดือนนี้นะครับผมนะครับรับรถตอนไหนจังว่ากันครับ อ่าอันนี้ก็คือเราจองโปรไว้ก่อนนะครับเป็นสิทธิพิเศษนะครับของหลายๆคนนะครับ ผู้ใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า แปดครับ หรือว่าเข้ามาที่ร้านนะครับผมผมอาจจะบ่อยู่นะครับก็บอกเพิ่นว่ามาหาเซลล์บิ๊กเอ็มนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะประสานงานให้นะครับผมประมาณนี้ครับ อ่าผู้ใดที่มักคลิปนี้นะครับหรือว่า อ่าอยากเอาไปเป็นแนวทางนะครับก็ฝากกดติดตามนำเนี่ยครับนะครับมีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมนะครับบ่ว่ากันนะครับ อ่ายอมรับความคิดเห็นทุกอย่างนะครับผมนะครับของ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวก็ อ่าต้อนรับนะครับผม หาศูนย์สี่หาดีนะครับเป็นน้องใหม่นะครับ ประมาณเดือนหน้าครับผมผมคิดว่าอ่าตอนนี้กำลังสั่งรถนะครับมาเป็นหาศูนย์ อ่าสี่ศูนย์ดีนะครับ รถสามสูบนะครับ เดี๋ยวสิเป็นหน้าตามันจะเป็นแบบใดนะครับผมนะครับ ความแห้งนะครับผมจะเป็นแบบใด นะครับ รอชมครับผมอีกประมาณเดือนหนึ่งครับผมนะครับพี่น้องตอนใดที่ กำลังอ่า มองหานะครับอดใจรอนะครับอีกน้อยหนึ่งครับมาแท้นะครับมันมาแล้วนะครับผม หาศูนย์ สี่ศูนย์ดีนะครับ อ่านะครับสีแห้งสีสำใดนะครับ พอกันหมดแล้วครับอีกเดือนหนึ่ง <laughs> นะครับสี่ศูนย์มันมาแล้วครับ อ่านะครับผม ท่านไหนนะครับก็ อย่าลืมนะครับผม นะครับฝากน้ำเนยครับผู้ใดที่สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับติดต่อสอบถาม ซี พี เอ็ม เข้ามาได้ครับ อ่านะครับผมของแถมนี่จะหนักจะเต็มนะครับบ่คือมูบ่คือมูแน่นอนครับ อ่าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ